บอกแล้วไงว่า ข้าจะปกป้องเจ้า
โล่เสวียนหมิง
เฮ้ย พี่ เขาก็ใช่เหรอ
ถูกต้อง เทียบกับสายเลือดสัตว์เทพของข้าได้
สัตว์เทพเสวียนอู่
ทำไมรุ่นพี่สวีถึงปลดผนึกเพื่อจะช่วยพี่หนานๆได้ล่ะครับ
เป็นโชคชะตาที่เลวร้าย ดูเหมือนพิธีปลูกสายเลือดเสวียนอู่ของซานสือจะเกี่ยวกับหนานหนาน
ระวัง
พลังที่ระเบิดออกมาของเต่าเสวียนหมิงนี่แข็งแกร่งนัก แต่อีเมิกตีเป็นราชาที่มีวิญญาณทูตสวรรค์ถึงจะสู้2 ต่อ 1ก็ยังชนะ
พรแห่งทูตสวรรค์
พลังของอุ๋ยเมิ่งตีเพิ่มขึ้น1 เท่า
เจ้าไหวหรือเปล่า
ไหวสิบอกแล้วไงว่า ข้าจะปกป้องเจ้า
ทูตสวรรค์ นางจะโจมตีรุนแรงแล้ว
นานๆขอโทษนะแผนนี้ข้าต้านได้แค่3 วิ
จัดมา
สวีนหมิงสั่นครับ โล่เสวียนหมิง พลังแห่งเสวียนหมิง
วงแหวนหลอมละลาย อานุภาพโจมตีของซานสือบรรลุถึงระดับทักษะหมื่นปีเลย ผนึกเทพสังหาร
ตอนนี้แหละนาน
เคลื่อนที่พริบตา เฮ้ย กายสุวรรณไร้พ่าย เป็นไปได้ยังไง
กายส่วนไร้พ่ายใน3 วิพอให้นานๆเข้าไปชิดใช้ทักษะออริชอน
ดัดเอว นางฟ้าตกสวรรค์ซะแล้ว
เรา ชนะแล้ว
สู้แบบ2-2-3 สนามแรกผู้ชนะคือโรงเรียนสื่อไหลเคอร์
ซาสือมาจากสำนักซ่อนเร้นมีสายเลือดสัตว์เทพน่าเสียดายที่เขาถูกปลุกขึ้นผิดวิธีเพราะอารมณ์โมโหทำให้ปลดผนึกได้ชั่วคราว จึงอยู่แค่ชั่วคราวแต่ต้องใช้เวลาฟื้นฟูนานการแข่งขันสนามต่อไปคงลงสู้ไม่ได้แล้ว นานๆพาซาสือกลับไปพักผ่อน
ฮะ ค่ะ รุ่นพี่สุยเหมือนจะเจ็บหนักมากเลย